สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนบ้านๆชอบงานฝีมือคือเก่าค่ะ มื้อนี้สิมานำเสนอกระทงจากฝักกระถินนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ เป็นจั่งใดไปชมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์เฮานะคะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็สิมีฐานกระทง ขนาดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ส่วนกลีบนะคะ กลีบกระทงเฮาสิใส่ฝักกระถินอ่อนสองขนาดค่ะ ขนาดแรกมีความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตร ขนาดที่สองนะคะ ฝักกระถินอ่อนคือกันจ้า มีความยาวอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ สิออกมาในรูปแบบใดไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะสำหรับการทำกลีบกระทงก็บ่ได้ยุ่งยากค่ะ แค่นำกลีบกระทงที่มีความยาวของฝักกระถินอ่อน สิบสอง เซนติเมตรนะคะ มาพับครึ่งในลักษณะนี้ค่ะ เอาปลายประกบกันแล้วก็ไปวางเรียงตรงฐานกระทง ใส่ตะปูหมุดปักเลยนะคะ ในในการพับกลีบตรงนี้เราจะบ่รีดกลีบกระทงนะคะ เพราะว่าสิทำให้ฝักกระถินอ่อนของเราน่ะ แตกหักได้ค่ะ เราแค่พับให้มันโค้งแล้วเราก็นำไปปักโดยรอบฐานเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนว่าสิ้นสุดรอบฐานนะคะ ความห่างก็แล้วแต่เราเลยนะคะนี่จัดตามความสวยงามเราเลยจ้า เมื่อเราปักกลีบกระทงสิ้นสุดรอบแรกแล้ว รอบที่สองเราก็สิเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยการนำกลีบกระทงที่มีความยาวอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ มาทำกลีบในลักษณะเดียวกันนะคะ กับรอบแรก พับครึ่งแล้วก็ปักลงไปโดยรอบอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จสิ้นรอบที่สองแล้ว รอบที่สามเราก็สิใส่กลีบกระทงที่มีขนาดความยาว สิบ เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ในการปัก แต่ว่าในรอบนี้เราสิใส่ฝักกระถินที่มันอ่อนจัดเลยค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ขนาดของกลีบกระทงน่ะ ดูลดลั่นลงไปนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กระทงเฮายิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเฮาจัดเรียงเสร็จแล้วสามชั้นนะคะ ตรงกลางก็สิปักธูปเทียนแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงามนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นจ้าสำหรับการทำกระทงจากฝักกระถินในแบบที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมานำเสนอการทำกระทงจากฝักกระถินในแบบที่สองให้ชมกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ